สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนน้ำเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้นะคะแม่เกดก็มาอยู่ที่วัดปู่ร่มไทรนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ก็ให้ห้าแปดเข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมเข้าตัวเน้นของปู่กันเลยนะคะ ค่ะ งวดนี้นะคะเฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าปู่ให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะสำหรับไผที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เจดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าปู่ร่มไทรให้ตัวใด ไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ
ได้เรื่องแล้วล่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่าเขาเน้นตัวเน้นเขาคักงวดนี่เขาจังๆเลยเนาะค่ะเนาะ
อืมมันเน้นอยู่ เออมันเน้นมันก็ได้เขาอยู่
ค่ะ ผู้ฟันดีวะค่ะ
บ่ทันฝันเว้ยบ่ทันเสียงเบิ่ง
ค่ะ คนละเสียงมือค่ะ
คันนี้เออคันสิรู้จักก็สิรู้จักมาแลง
ค่ะ
แล้วก็เจ้าก็มาคุมให้ตั้งแต่มื้อแรกออกพุ่นนี่แหม
โอ้ค่ะ
ซึ่งลุงเฮ็ดให้คุมมาคุมเฮ็ดให้ตั้งแต่เลขออกพุ่นมาว่า หาเอาซ้ำแหมซุ่มอันคุมมาว่า
ค่ะ พอเลขปูเริ่มเข่าแล้วเด้ค่ะ
มันก็ลง
เข่าคักพร้อมเข่ามานี่สามงวดซ้อนแล้วเนาะค่ะปู
อืม
ค่ะ
สามงวด งวดงวดถ้าเลขทิศนี่บ่ขาดได้เสียดอกเลขวิ่งเลขวิ่ง
ค่ะแม่นอยู่ค่ะเลขเลขวิ่งเลขสีก็ขาดตะเกียร์เนาะค่ะ
เออมันบ่ขาดได้เสียดอกเลขทิศเลขวิ่ง
ค่ะ
เฮาวิ่งเอาเฮาตัดเฮาให้เอา
พ่อลงได้หลายบ่ค่ะปู
อืมเขาจะบ่ขายให้
บ่ โอ้
เออได้สองหมื่น
โอ้พระเจ้าว่าขายให้ได้ มันเป็นเลขอันพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย เลขเลขอันเลขทิศเลขอัน
ค่ะ
เลขห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าก็บ่ขาย
ค่ะ
ถ้าหาเจ็ดมันยังไงมันยังมันยังบ่ขายเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเด็กตัวเก่ามันสิบ่เอายังไงเพราะว่า เอาหาเจ็ดให้เอาหาเจ็ดหลังนี่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเด็กคือมันก็จะว่า
ค่ะ โอ้ของปูเขาเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะ
เก้าสิบสององศาเลยตอนบินไป เขามีเห็นต้น
เนาะ
อันนี้อันมาผีบอกไหม
โอ้นี่ค่ะ
อันนี้อันเป็นผีบอก มันเนี่ย เอา สามกับสี่ไม่รู้จัก
ตามก็จี้มาค่ะวันนี้
อ่า หน่อยก็เขาหวนหน่อยก็
โอ้ ค่ะ
หน่อยก็เขามาบรรทุกยังสิหน่อย
โอ้ หน้าแบบนู้นทางศิลาก็เก้าดิค่ะ
เออ
ป้า
รู้ไปแล้ว
อันนี้ให้เต็มๆก่อน
ให้ให้ให้เต็มเต็มตัวเลยเนาะ
อืม
งวดนี้ให้ซี่คู่เนาะค่ะ
อืม
โอ้
สามเจ็ดสามห้าสามเก้าสี่แปด
ค่ะ
สี่แปดตัวรัดได้เสือมันยันมากน้ำกันมันสามสี่แปดเลขติด
ค่ะ ค่ะ
เลขติดแล้วมันบรรลุดอก
ค่ะ
อืมเห็นไหม วิ่ง
หมดวงหนึ่งอ่ะเนาะค่ะเนาะ
วิ่งเก้ากับแปด
ค่ะ
จับคู่ไปกันนี่ละ
อืม
เที่ยงหมดก้อนนั่นก็มันมากันสินะ
ค่ะ เข้าหมดสุดโตแล้วค่ะงวดก่อนค่ะ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเก้าหกเจ็ดหกหนึ่งสิ
ค่ะ
วิ่งหกกับหนึ่งยันมากัน
ค่ะ
ยันเป็นเที่ยงวันนี้
ค่ะ
อืมยันเป็นเที่ยงวันนี้ เรียรัดไว้ให้ที่ดอกทำจริงเลขมันมีแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
สี่มันมีสี่แค่นี้ไปได้
โอ้ ค่ะ
อืม ก็ที่แน่เน้นสามเลย
เน้นสามเลยค่ะ สามมากมันบอกค่ะปู
อืมแต่มาเจ้ามักหนึ่งก็หนึ่งใส่
ค่ะ
สามหนึ่งหนึ่งสาม
อ๋อ
ที่นี่ก็มีสองตัวนี่
ค่ะ
มันสิวนไปวนมาก็ยังบอกอยู่แล้วเรียกมันสิวนไปวนมาเด้อ
ค่ะ
มันบ่ไปนานนี่เลย
ค่ะ
มันหมุนเวียนอยู่นี่เห็นบ่
ค่ะ
นี่แหละค่ะได้ยิน ปูเว้าแล้วเนาะค่ะเนาะกับแม่เกดสิมาสรุปนะคะสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี ทุกๆคนอีกรอบนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาของปูเนาะค่ะเข้าห้าแปดตัวเน้นๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเน้นของปูเลยเนาะค่ะตัวเน้น ค่ะห้าแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม ปูก็ให้เลขติดนะคะแต่ว่าเลขติดเลขวิ่งปูก็บ่เคยพลาดเนาะค่ะนี่แหละค่ะงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ นี่ค่ะ งวดนี้นะคะปูก็ใหายมาแล้วนะคะปูใหายมานี่ค่ะ ปูใหาย ติดมีสามมีสี่มีแปดนะคะวิ่งมีสามมีสี่นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ปูก็จับให้นะคะมีสี่หางนะคะมีสามเจ็ดสามห้าสามเก้าสี่แปดนะคะท่านผู้ชมตัวเน้นของปูนะคะมีสามเจ็ดกับสามห้าแค่นั้นเนาะค่ะนี่ค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะงวดวันที่สิบหกนี่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าแม่เกดได้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามี ทุกตัวเลขนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักเนาะค่ะก็ตามเนาะค่ะผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขของปู่ร่มไทรนะคะ งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ เลขติดของปูก็บ่เคยพลาดนะคะเลขวิ่งของปูก็บ่เคยพลาดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ มีสามหางสี่หางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเน้นของปูเนาะค่ะมีสามเจ็ดสามห้านะคะตัวเน้นนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะจ้า ค่ะ สุดท้ายนี่นะคะแม่เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของแม่เกดทุกๆคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะคะได้มีเงินใส่ปีใหม่นะคะท่านผู้ชม อีกบ่กี่มื้อนะคะ เดี๋ยวกับปีใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมให้ถูกงวดวันที่สิบหกธันวาคมก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกงวดหนึ่งนะคะที่ได้ต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะตัวเลขของปู่ร่มไทรนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเด้อจ้าเนี่ยค่ะ สุดท้ายนี่นะคะแม่เกดจะขอตัวลาก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ